มาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับเอ่อในเรื่องคนที่กำลังหางานนะมันเป็นในจุดที่เอ่อคุณเองเนี่ยเป็นจุดที่ต้องใช้การตัดสินใจนะใช้การคิดหลากหลายอย่างถามว่าจะมีโอกาสที่จะมีงานไหมเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะแล้วขึ้นในเรื่องของสังคมคนรอบข้างด้วยนะครับเพราะว่าสังคมรอบข้างเนี่ยค่อนข้างจะเอื้ออำนวยให้คุณเนี่ยสำเร็จในเรื่องของการงานได้ด้วยนะเพราะบางทีคุณทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันคิดเยอะมันคิดมากหาคำปรึกษากับใครสักคนหรือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะครับพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะท่านจะคอยช่วยเหลือนะหนุนนำตัวคุณหรือชักจูงให้คุณเนี่ยไปที่ทางที่ดีอะไรที่คุณคิดไม่ออกคุณทำให้คุณคิดออกมากขึ้นหรืออะไรที่คุณทุกข์ก็จะปลดเปลื้องความทุกข์ได้ด้วยเช่นกันนะมาจากคนรอบข้างนี่แหละจะช่วยเหลือนะครับเอ่อในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของงานนะในเรื่องของการที่ มันใช้อย่าใช้อารมณ์เอออย่าใช้อารมณ์ตัวเองจนเกินไปเพราะไพ่ขึ้นเป็นราชาถือถ้วยคือต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ยให้คงเส้นคงวานะอย่าปล่อยตัวเองชิลจนเกินไปนะทำอะไรก็ทำด้วยความตั้งใจและความสำเร็จก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวคุณเพราะว่าในเรื่องงานนะครับคุณทำด้วยความตรงไปตรงมาคิดตั้งใจคิดแล้วทำเลยอ่ะนะมันสำเร็จอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ความตั้งใจตัวคุณเพราะคุณตัวตนตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชาถือไม้ไม้นี่หมายถึงงานนะบอกเลยเออหมายถึงงานคิงคือราชาคือใหญ่สุดแล้วนะ คือมีโอกาสที่สำเร็จในเรื่องงานด้วยความรู้ความสามารถตัวคุณแต่ก็ต้องมีการปรับตัวด้วยนะเออมีการปรับตัวมีการพลิกแพลงนะต่อสถานการณ์ต่างๆไปสัมภาษณ์งานอะไรก็ตามก็ศึกษาเรียนรู้มีความรู้เยอะๆเอาไว้นะจะช่วยหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากขึ้น มาดูวิธีการเสริมสร้างพลังงานให้ได้งานนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นอยุติธรรมนะครับอืมพลังงานของ ในเรื่องของการได้งานเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องอยุติธรรมเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการตัดสินใจนะโดยตาช่างยังเอ็นไปเอ็นมามันตัดสินใจแบบไม่ค่อยได้แบบเต็มที่นะต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าการที่คุณจะเกิดความมั่นใจนะมันอยู่ที่คุณเองต้องต้องรู้จักตัวเองก่อนนะไอ้ความมั่นใจตรงเนี้ยมันเป็นความมั่นใจที่ว่าคุณอยากทำงานอะไรคุณถนัดแบบไหนเมื่อเมื่อคุณรู้แล้วตาช่างก็จะตรงมากขึ้นแล้วเวลาทำอะไรคุณก็ทำแบบตรงไปตรงมาเพราะมันพลังงานของกรรมะพลังงานของงานเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชาถือดาบด้วยนะครับเห็นไหมในเรื่องของงานเนี่ยมันเป็นจุดที่คุณเองต้องเอ่อมีการจัดการมีการใช้ความคิดแล้วก็มั่นใจตัวเองเข้าไว้และทุกอย่างก็จะสำเร็จนะครับมาดูวิธีว่ามาดูซิว่าในเรื่องของเอ่อวิธีการล่ะนะทำอย่างไรนะครับให้มันมีความตรงไปตรงมามากขึ้นไพ่ขึ้นหัวร้อนนะครับเออมันเป็นจุดที่คุณเองต้องสร้างแรงบันดาลใจนะในเรื่องของความสำเร็จนะชอบสิ่งไหนทำสิ่งนั้นถ้าอะไรที่ไม่ชอบเนี่ยมันก็หัวร้อนมันก็ไม่ชอบมันก็อึดอัดใจไม่สบายใจและรวมไปถึงการที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะบางทีเอ้ยทำๆไปเถอะอยากได้เงินอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วมันอึดอัดมันไม่สบายใจก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานอยู่ดีนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของความหลงไหลนะเออความหลงไหลดอกไม้บ่งบอกบ่งบอกว่างานที่ชอบมันก็เป็นงานที่ใช่นะ <laughs> งานที่ชอบงานที่ใช่เนี่ยทำอะไรมันก็มีความสุขตลอดเวลานะผิดกันเลยไหมคือไม่ใช่ปุ๊บแบบหัวร้อนเลยถ้าใช่ปุ๊บมีความสุขยิ้มเห็นไหมเออมันอยู่ที่ว่าคุณต้องตัดสินใจกับงานที่มันถูกต้องกับตัวคุณจริงๆและเมื่องานถูกต้องหน้าตาช่างก็ไม่เอ็นเอียงนะเออมันเป็นจุดที่มันใช่จริงๆแล้วมีความสุขมันก็ต้องพิจารณาหลายอย่างเหมือนกันนะพิจารณาในเรื่องของงานที่ทำสังคมที่อยู่นะเออใกล้ที่บ้านไหมงานนี้ชอบไหมทำแล้วต้องจินตนาการว่าถ้าอยู่กับงานนี้ทั้งชีวิตเนี่ยคุณอยู่ได้หรือเปล่านะมันเป็นเรื่องของความสบายใจด้วยนะครับมันก็ต้องมีองค์ประกอบหลากหลายอย่างที่คุณต้องคิดพิจารณาให้ดีนะครับ มาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญดีกว่านะสะสมแต้มบุญนะครับ ให้ได้งานนะดูซิสะสมแต้มบุญอย่างไรให้ขึ้นในเรื่องของทำบุญที่เกี่ยวกับของเป็นคู่นะเออถวายเทียนคู่เออหรือว่าเอ่อถวาย อะไรก็ได้ที่เป็นของเป็นคู่นะน้ำก็ซื้อน้ำสองแพ็คอะไรอย่างเงี้ยเออนะจะช่วยหนุนนำให้พลังงานในเรื่องของงานที่ทำจะมีโอกาสสำเร็จนะเป็นสองเท่านะ <laughs> อ่ะต่อมา ให้ขึ้นในเรื่องของทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรโอเคทำบุญเป็นคู่ปุ๊บอุทิศบุญเลยนะส่งส่วนนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากิจตานะของคุณให้คุณมีแต่ความสำเร็จนะได้งานทำนะในเร็ววันในเร็วไวมากขึ้นนะครับ มาถามในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่าว่าท่านอยากจะแนะนำอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระกสิทธิคันโพธิสัตว์นะครับไพ่ขึ้นพลังงานของการชี้แนะแนวทางนะในเรื่องของการทำคุณงามความดีนะครับในเรื่องของสิ่งที่ทำให้คุณยึดมั่นในสิ่งที่ทำเนี่ยถูกแล้วนะครูบาอาจารย์ก็คอยหนุนนำช่วยเหลือคุณเป็นทุนเดิมด้วยนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของสมิงนะครับในสิ่งต่างๆที่เป็นอวิชชานะเป็นสิ่งที่มันมีผลกระทบต่อคนรอบข้าง หรืองานอะไรหรือสิ่งที่ทำเนี่ยหากมันเป็นงานที่ มันมีผลกระทบต่อคนรอบข้างนะหรือเป็นงานที่ไม่โอเคหรือมีคนชักชวนในงานที่ไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องเลี่ยงเอาไว้นะครูบาอาจารย์ย้ำเตือนมาก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะพลัดหลง <laughs> ใช้คำว่าพลัดหลงก็แล้วกันนะพลัดหลงไปทางที่มีไม่ค่อยดีนักนะอย่างเช่น งานที่มันเกี่ยวกับ อบายมุขต่างๆงานสีเทาต่างๆต้องระวังให้ดีเพราะว่ามันจะฉุดหลังพลังงานนะชีวิตของทุกคนเนี่ยให้เจอแต่เรื่องแย่ๆได้ด้วยเช่นกันก็ต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูสำหรับคนที่มีงานกันบ้างนะครับคนมีงานในตำแหน่งของกัมมะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชาถือดาบนะครับในเรื่องของราชาถือดาบเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการตัดสินใจนะแต่ก็ไอการตัดสินใจต่างๆเนี่ยมันเป็นในจุดที่คุณเองเนี่ยมันเหมือนต้องใช้การ balance นะไม่เป๊ะเกินไปไม่หย่อนเกินไปใช้ความพอดีพอดีในเรื่องของการทำงานนะครับในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆมันค่อนข้างมีเยอะและมันก็จะพัวพันกับหัวหน้างานด้วยเออมันพัวพันกับคนที่ มีอำนาจเหนือคุณนะเพราะว่าทุกๆการตัดสินใจเนี่ยมันเหมือนต้องมีการถามไถ่มีการพูดคุยมีการปรึกษาเราก็อย่าทำอะไรที่มันคิดเอาเองเออเองจนเกินไปไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหากับหัวหน้างานได้เพราะว่าไพ่ขึ้นเป็นคิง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 นะมันคิงเยอะมากแล้วมันคิงตรงตำแหน่งของงานด้วยนะครับนั้น ในทุกๆการตัดสินใจเนี่ยถ้าเราสังเกตนะ ตำแหน่งตัวตนตำแหน่งตนุนะครับคุณเป็นคิงนะตำแหน่งของงานคุณเป็นคิงเห็นไหมตำแหน่งของอาริตำแหน่งของอุปสรรคเป็นคิงใช่ไหมคือมันตัดสินใจดีเนี่ยมันก็ดีเลยตัดสินใจไม่ดีนะครับก็เสียได้เพราะคิงอยู่ในตำแหน่งของ ในเรื่องของอริด้วยนะต้องระวังเพราะอุปสรรคมันมาการตัดสินใจการใช้อารมณ์ตัวเองที่ตั้งนะมันจึงทำให้เกิดความผิดพลาดได้รวมไปถึงในเรื่องของบริวารนะบริวารเป็นยังไงแต่ตำแหน่งของปุตตะไพ่ขึ้น The Fool บริวารแบบชิลมากเออบริวารไม่ค่อยได้ฟังอะไรคุณมากนักเหมือนแบบปิดหน้าปิดตาทำอะไรตามใจตัวเองอ่ะบางทีเกิดปัญหาเหมือนกันบางทีปัญหาไม่ได้มาพร้อมกับคุณนะ ปัญหามากับบริวารนะบริวารทำนำปัญหาให้มันเกิดขึ้นนะแล้วมันต้องมานั่งแก้มานั่งจัดการมานั่งบริหารนะโอ้แบบเหนื่อยจัดเลยบางบางครั้งก็ต้องจัดการบริวารให้ดีหรือว่ามีการตักมีการเตือนมีการลงดาบกันนิดหนึ่งไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะปัญหาจะเพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยนะต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับในช่วงนี้มันเป็นเรื่องของการจัดการหลายๆอย่างเพื่อให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งเหรียญนะครับนั้นมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยต้องเอ่อคิดหรือว่ากำลังจะคิดสร้างธุรกิจอะไรใหม่ๆขยับขยายอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเป็นในจุดที่คุณเอง มันเหมือนยังไม่ได้แบบเต็มที่นะเต็มร้อยนะตอนเนี้ยนะมันเป็นเรื่องของการลงทุนมากกว่าถึงแม้ว่าจะลงทุนหนักแต่อนาคตมันก็ถามว่าดีไหมดีเพราะว่าหุ้นส่วนคุณดีนะหุ้นส่วนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น แปดไม้ใช่ไหมคือหุ้นส่วนเนี่ยพร้อมลุยพร้อมช่วยอยู่แล้วนะครับอยู่ที่คุณตัดสินใจยังไงวางแผนอย่างไรมากกว่าแต่บริวารเนี่ยในช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันเพราะว่ายิ่งรับบริวารใหม่ๆมาในช่วงนี้เหมือนมันสร้างปัญหามาหาคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะหรือเจอคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์แล้วมาช่วยงานคุณเนี่ยมันทำให้งานมันมั่วนะงานมันไม่ค่อยโฟลว์ไม่ค่อยได้แบบราบรื่นเท่าไหร่ก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของการที่จะรับ ลูกน้องใหม่บริวารใหม่ๆมาเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีต้องสัมภาษณ์ดีต้องดูเรื่องประสบการณ์ให้ดีก็แล้วกันนะส่วนในเรื่องบริวารเก่าๆเนี่ยก็ยังพอทำงานไปต่อกันได้แต่มีปัญหาจุกจิกมากกว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดอะไรมากแต่แก้ไขได้ก็แก้ไขจะดีกว่าเดี๋ยวมันจะปวดหัวย้อนหลังนั่นเองนะครับ มาดูวิธีการสร้างพลังงานนะครับในเรื่องของให้เกิดงานก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นสมบูรณ์นะครับในเรื่องของงานที่จะทำให้เกิดความสำเร็จนะเออความก้าวหน้านะคือในเรื่องของความสมบูรณ์เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการใช้สติปัญญาให้เกิดความอุดมสมบูรณ์อะไรที่ขาดก็เก็บเกี่ยวให้เรียบร้อยนะครับเอ่อมันเหมือนเป็นการที่คุณต้องทบทวนตัวเองเออทบทวนว่างานที่ทำมีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องไหมทำให้อุดมสมบูรณ์มากขึ้นเป็นการทบทวนตัวเองทบทวนในสิ่งที่ทำให้มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดูซิว่าเราจะทำอย่างไรให้มันเกิดความสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิม ไพ่ขึ้นในเรื่องของร้องเพลงไม่ใช่ว่าไปร้องเพลงนะเป็นเรื่องของการใช้ความรู้ใช้ทักษะใช้ความสามารถใช้ความกล้านะเออกล้าที่จะคิดกล้าจะทำกล้าจะแก้ไขอะไรก็ตามที่มันเหมือนมันผูกโยงกับหัวหน้างานเออมันผูกโยงกับเอ่อคนที่ตำแหน่งใหญ่ๆกว่าคุณบางทีเขามีอัตราเขาไม่ยอมคุณนะบางทีมันก็ต้องกล้าที่จะชนนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าไม่ยอมเลยแต่ก็คุยด้วยเหตุและผลเออมันจะช่วยทำให้งานมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ สองไพ่ขึ้นเนี่ยออกกำลังกายนะไม่ใช่ไปฟิตหุ่นแล้วไป ไปไปไปทำลายร่างกายใครนะเออคือมันเป็นในจุดที่คุณเองเนี่ยต้องสร้างความรู้เออเหมือนหาความรู้เพิ่มเติมเยอะๆเรื่องงานอะไรที่รับผิดชอบเนี่ยต้องรู้ให้รอบด้านเดี๋ยวจะไปคุยกับหัวหน้างานไม่รู้เรื่องคุยกับอ่าลูกน้องไม่รู้เรื่องคุยกับอ่า ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสายงานคุณเนี่ยไม่รู้เรื่องลูกค้าก็ตามเนี่ยนะคือในเรื่องงานไม่ว่าจะทำธุรกิจไม่ว่าจะทำงานส่วนตัวเนี่ยคือ มันเป็นในจุดที่คุณเองต้อง มีความรู้เยอะจริงๆนะเพราะว่ามันจะ ต้องทำให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบเออทุกอย่างให้มันเกิดความสำเร็จนะครับทุกอย่างมันก็อยู่ที่ว่าตัวคุณต้องค่อยๆจัดการหรือค่อยๆแก้ไขมันก็จะมาเกิดความสำเร็จหรือเกิดความก้าวหน้ามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับ ไพ่ขึ้นเป็นทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นถวายปัจจัยค่าน้ำหรือว่าถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับเพื่อจะหนุนนำให้มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของงานมากยิ่งขึ้นนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของถวายนะผ้าไตรจีวรนะครับตามวัดวารามต่างๆเพื่อเสริมพลังงานนะในเรื่องของชีวิตให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับหรือว่าส่งเสริมในเรื่องของสิ่งที่ปรารถนาให้สมหวังดังใจมากขึ้นในเรื่องของการงานให้เกิดความก้าวหน้ามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราไปดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับท่านอยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะครับพลังงานของพระรามบ่งบอกอะไรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เนี่ยอยากให้คุณรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองเนี่ยให้สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามทำด้วยความตั้งใจนะทำด้วยความมุ่งมั่นนะครับในเรื่องต่างๆก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นและทำให้คุณเป็นที่รักของ หัวหน้างานเป็นที่รักของผู้คนรอบข้างนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของปีจอนะครับในเรื่องของเอ่ออะไรก็ตามที่คุณทำเนี่ยนะมันเหมือนมันต้องเกี่ยวโยงกับคนรอบข้างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นหุ้นส่วนนะเป็นลูกค้านะเป็นหัวหน้างานนะใครก็ตามที่อยู่รอบๆคุณนะล้วนมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นนะครับอย่าที่จะไปตัดความสัมพันธ์กับใครหรือว่าอย่าไปหัวร้อนกับใครนะจงทำด้วยความใจเย็นแล้วก็รักษาน้ำใจคนรอบข้างเอาไว้และสิ่งดีๆเหล่านี้หรือความสำเร็จเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณให้คนรอบข้างช่วยเหลือคนรอบข้างนั่นเองนะครับ